โดยโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะมีการทอดผ้าป่ามหากุศล หาทุนจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลค่ะ ที่วัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะร่วมกับนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยผู้บริหารเจ้าหน้าที่และประชาชนชาวเชียงรายร่วมกันถวายองค์ผ้าป่าสามัคคีแด่พระไพศาลประชาธรหรือหลวงพ่อพบโชคเจ้าวาดวัดห้วยปลากั้งค่ะเพื่อจะร่วมสมทบทุนจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลให้กับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์โดยยอดจตุปัจจัยถวายรวมทั้งสิ้นนะคะ หกล้านสามแสนสองพันสามร้อยสามสิบ บาทค่ะ
ซึ่งให้กับทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับเพื่อจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลต่อไปครับคุณผู้ชมครับปัจจุบันโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์หลอดเลือดระบบดิจิตอลจึงจึงต้องส่งผู้ป่วยไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊กที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแต่ด้วยจำนวนผู้ป่วยที่ส่งรักษาเริ่มมีจำนวนมากขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย รายและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทำให้ระยะเวลาในการรอเพื่อเข้ารับการรักษานานมากยิ่งขึ้นโอกาสค้นพบโรคก็ล่าช้าตามไปด้วยและเนื่องจากเครื่องมือมีราคาค่อนข้างสูงซึ่งยังขาดเงินในการจัดซื้ออีกกว่า สามสิบสี่ ล้านบาทจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมแรงร่วมใจบริจาคเงินเพื่อสมทบร่วมโครงการดังกล่าวโดยสามารถติดต่อได้นะครับที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ